นิทานเรื่อง มณีนาคา ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอันกว้างใหญ่ ในวันที่แสงแดดแผดจ้า ส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ เกิดเป็นประกายแวววาว ราวกับเพชรนิลจินดา ณ ตรงนั้นมีกระท่อมหลังน้อยตั้งอยู่โดดเดี่ยว ภายในกระท่อมหลังนั้นมีหญิงชราผมสีดอกเลา นามว่า ยายปิ่น อาศัยอยู่กับหลานชายกำพร้า อายุ10 ขวบ ชื่อว่า ไอ้หนู ยายปิ่นนั้นแก่ชรามากแล้ว แต่ด้วยความรักและห่วงใยในตัวหลานชาย ยายปิ่นจึงพยายามดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ ด้วยการรับจ้างซักผ้าให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น แม้รายได้จะไม่มากนัก แต่ยายปิ่นก็ไม่เคยบ่นหรือท้อแท้ ยายปิ่นมักจะพูดเสมอว่า ยายยังไหวจ้ะไอ้หนู ยายจะดูแลหนูตลอดไปเอง ส่วนไอ้หนูนั้นเป็นเด็กชายกตัญญูรู้คุณ แม้จะยังเด็กแต่ก็ขยันขันแข็ง ช่วยยายปิ่นทำงานบ้านทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า ตักน้ำ เก็บผัก เก็บหญ้าเลี้ยงควาย และออกไปหาปลา หาหอยริมคลอง เพื่อมาทำอาหารกินกันสองคนยายหลาน ยามว่าง ไอ้หนูก็มักจะหาเวลาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ในวัยเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเหนื่อยจากการเล่นมากแค่ไหน ไอ้หนูก็ไม่เคยลืมที่จะกลับมาช่วยยายปิ่นทำงานบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่ไอ้หนูกำลังหาปลาอยู่ริมคลอง ได้พบเข้ากับลูกสุนัขขนสีน้ำตาลอ่อนๆ ตัวเล็กน่าเอ็นดู นอนขดตัว ตัวสั่นเทาอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ไอ้หนูเห็นแล้วรู้สึกสงสาร จึงอุ้มขึ้นมาดูใกล้ๆ พบว่าขาหลังข้างขวาของมันมีบาดแผลเวอะหวะ คล้ายโดนของมีคมบาด ไอ้หนูจึงรีบวิ่งกลับไปหายายปิ่นที่กระท่อม ยาย ยาย ดูสิ หนูเจอลูกหมาบาดเจ็บอยู่ริมคลอง ไอ้หนูร้องบอกยายปิ่นด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นปนสงสาร ยายปิ่นละมือจากการซักผ้า มองตามไอ้หนูมาที่แคร่หน้าบ้าน โถ ลูกหมาตัวน้อย ใครกันช่างทำกับหนูได้ลงคอ ยายปิ่นเอ่ยอย่างสงสาร หนูไม่รู้นะยาย แต่หนูสงสารมันมากเลย มันตัวสั่นไปหมดเลยอะ ไอ้หนูพูดพลางลูบหัวลูกสุนัขเบาๆอย่างแผ่วเบา ยายปิ่นมองหน้าหลานชายด้วยความเอ็นดู ยายก็สงสารมันเหมือนกันจ้ะ แต่ยายก็แก่แล้ว ทำอะไรมากไม่ไหว จะเลี้ยงหนูกับยายให้รอดทุกวันนี้ก็ยากลำบากมากแล้วนะลูก ยายปิ่นพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ยายครับ เรารักษาเจ้าลูกหมาตัวนี้เถอะนะ หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลมันเอง ไอ้หนูอ้อนวอนยายปิ่น พร้อมกับส่งสายตาเว้าวอน ยายปิ่นถอนหายใจ เธอรู้ดีว่าฐานะทางบ้านของเธอนั้นยากจนมาก แต่เมื่อเห็นแววตาเว้าวอนของหลานชาย ประกอบกับความสงสารลูกสุนัขตัวน้อย ยายปิ่นจึงใจอ่อน เอาเถอะ เอาเถอะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไอ้หนู ยายอนุญาตให้หนูเลี้ยงลูกหมาตัวนี้ได้ แต่หนูต้องสัญญากับยายก่อน ว่าหนูจะต้องดูแลมันเป็นอย่างดี หาอาหารให้มันกิน และที่สำคัญ หนูจะต้องไม่ทิ้งมันไปไหนเด็ดขาดนะ ครับยาย หนูสัญญาครับ หนูจะรักและดูแลมันเป็นอย่างดีเลยครับ ไอ้หนูร้องบอกยายปิ่นด้วยความดีใจ รีบวิ่งไปหยิบผ้าพันแผลให้ลูกสุนัขตัวน้อยอย่างเบามือ หลังจากวันนั้น ไอ้หนูก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับยายปิ่นทุกอย่าง ไอ้หนูตั้งชื่อลูกสุนัขตัวน้อยนี้ว่า เจ้าทอง ไอ้หนูหาอาหารมาแบ่งให้เจ้าทองกินทุกมื้อ อาบน้ำ แปรงขน และพาเจ้าทองไปวิ่งเล่นเป็นประจำ เจ้าทองเองก็ดูจะผูกพันกับไอ้หนูและยายปิ่นมาก ไม่นานนัก แผลที่ขาของเจ้าทองก็หายเป็นปกติ เวลาผ่านไป ไอ้หนูเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง ส่วนเจ้าทองก็เติบโตขึ้น เป็นสุนัขแสนรู้ เชื่อฟังคำสั่ง คอยติดตามไอ้หนูไปในทุกหนทุกแห่ง คอยเฝ้าบ้านให้ยายปิ่น ยามที่ไอ้หนูออกไปทำไร่ทำนากับชาวบ้าน วันหนึ่ง ไอ้หนูได้ยินชาวบ้านพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเศรษฐีใจบุญที่อาศัยอยู่ในเมือง ท่านเศรษฐีผู้นี้เป็นผู้มีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ และมักจะประกาศหาเด็กหนุ่มกำพร้าที่ขยันขันแข็ง มีความซื่อสัตย์ไปทำงานที่บ้าน โดยให้ค่าจ้างอย่างงดงาม เมื่อไอ้หนูได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก เพราะไอ้หนูอยากจะทำงานหาเงิน เพื่อมาช่วยเหลือยายปิ่น ที่แก่ชรามากแล้ว ไม่อยากให้ต้องทำงานหนักอีกต่อไป วันต่อมา ไอ้หนูจึงตัดสินใจ เดินทางเข้าไปในเมือง เพื่อสมัครทำงานกับท่านเศรษฐีใจบุญ โดยมีเจ้าทอง สุนัขคู่ใจติดตามไปด้วย ระหว่างทางที่เดินเข้าเมืองนั้น ไอ้หนูต้องเดินผ่านป่ารกทึบ ไอ้หนูรู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย เพราะได้ยินกิตติศัพท์ว่า ในป่าแห่งนี้มีโจรผู้ร้ายชุม มักจะมาดักปล้นฆ่าชาวบ้านที่เดินทางผ่านไปมาเป็นประจำ ระหว่างที่ไอ้หนูกำลังเดินอย่างระแวดระวังอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงคนร้องตะโกนขึ้นมาว่า หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ส่งของมีค่ามาให้หมด ไม่อย่างนั้นเจ้าจะได้ตายอยู่ที่นี่แน่ ไอ้หนูหันไปตามเสียงก็พบกับชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่กำยำ สวมใส่เสื้อผ้ามอมแมม มีผ้าโพกศีรษะปิดบังใบหน้าเอาไว้ เหลือไว้เพียงดวงตาที่แดงก่ำ มือข้างขวาถือดาบเล่มใหญ่ ส่วนมือข้างซ้าย จูงม้าสีดำสนิทอยู่ไม่ไกลนัก รีบๆส่งของมีค่ามา อย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำหลายครั้ง โจรใจร้ายตวาดลั่น พร้อมกับชักดาบออกมาจากฝัก เจ้าทองเห็นดังนั้นก็ขู่คำรามแยกเขี้ยว ขู่อย่างเกรี้ยวกราด พร้อมที่จะปกป้องเจ้านาย อย่าอย่าทำอะไรเจ้าทองของข้านะ ไอ้หนูร้องห้าม หุบปากของเจ้าซะ ข้าไม่เคยสนใจหรอกว่ามันจะเป็นหมาหรือแมว ถ้ามันขัดขวางข้า ข้าจะฟันมันแน่ โจรร้ายตะคอกใส่หน้า พร้อมกับพุ่งเข้าไปหาไอ้หนูอย่างรวดเร็ว เจ้าทองเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขวางแล้วงับเข้าที่แขนของโจรร้ายอย่างจัง ทำให้โจรร้ายร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่โจรร้ายก็คว้าดาบฟันเข้าที่หัวของเจ้าทองเต็มแรง เจ้าทอง ไอ้หนูร้องอย่างตกใจ พยายามวิ่งเข้าไปหาเจ้าทองแต่ก็ไม่ทัน เครง เสียงโลหะกระทบกันดังกึกก้อง แต่เจ้าทองไม่เป็นอะไร ดาบของโจรร้ายถูกบางอย่างป้องกันเอาไว้ ทันใดนั้น ก็ปรากฏร่างของชายชราผมดอกสีเหลา แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมอย่างดี มีท่าทางสง่าผ่าเผย ยืนขวางอยู่ตรงหน้าเจ้าทอง ในมือของชายชราถือไม้เท้าหัวมังกร ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ป้องกันดาบของโจรร้ายเอาไว้ เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงถึงกล้าบังอาจมาขัดขวางข้า โจรร้ายตวาดถามชายชราด้วยความโมโห ข้าคือยมบาลผู้ที่จะมาตัดสินคนชั่วอย่างเจ้า ชายชราตอบเสียงเข้ม ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามาตลกนาตาแก ยมบาลที่ไหนจะมาอยู่ที่นี่ได้ โจรร้ายหัวเราะลั่น ถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองดูนี่เสียสิ ชายชรากล่าวจบก็สะบัดมือขวาไปข้างหน้า ฟับ เกิดลมพัดกระโชกแรง พัดเอาหมวกที่ปกปิดใบหน้าของโจรร้ายหลุดออก เผยให้เห็นใบหน้าของชายชราวัยกลางคน ที่รูปร่างผอมบาง มีรอยแผลเป็นยาวที่แก้มซ้าย บังอาจนัก เจ้ากล้าดียังไงถึงทำให้ข้าอับอายขายหน้าได้เช่นนี้ โจรร้ายกล่าวด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด พร้อมกับพุ่งเข้าหาชายชราอีกครั้ง เจ้ามันชั่วช้าเกินไปแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ชายชรารับมือกับโจรร้ายอย่างคล่องแคล่ว ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด กินเวลาเนิ่นนาน ในที่สุด ชายชราก็สามารถใช้ไม้เท้าหัวมังกรฟาดเข้าที่ศีรษะของโจรร้ายอย่างจัง จนล้มลงแน่นิ่งไป เจ้าทอง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไอ้หนูรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของเจ้าทองด้วยความเป็นห่วง ข้าไม่เป็นอะไรหรอกไอ้หนู ขอบคุณเจ้ามากนะ ที่คอยเป็นห่วงข้า เจ้าทองพูดขึ้น ทำเอาไอ้หนูตกใจจนตาโต เจ้า เจ้า เจ้าพูดได้ ไอ้หนูอุทานออกมาด้วยความตกตะลึง ใช่ ข้าพูดได้ เจ้าทองพยักหน้า แล้วทำไมข้าถึงเพิ่งจะมารู้ตอนนี้ ไอ้หนูถามด้วยความสงสัย เพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรู้ความจริงแล้ว เจ้าทองตอบ ความจริงอะไร เจ้าหนูถามอย่างอยากรู้ ความจริงก็คือ เจ้าทองกำลังจะเฉลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวข้าอธิบายเอง ชายชรารีบพูดแทรกขึ้น ท่านเป็นใคร ไอ้หนูหันไปถามชายชรา ข้าก็คือพ่อพญาอนันตนาคราช ผู้ปกครองเมืองบาดาลแห่งนี้ ชายชราตอบ เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราช ไอ้หนูร้องอย่างตกใจ ใช่แล้ว ส่วนเจ้าทองก็คือลูกชายของข้า เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าว ลูกชายของท่าน ไอ้หนูยิ่งตกใจหนักกว่าเดิม เรื่องมันมีอยู่ว่า เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราช เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ไอ้หนูฟัง เมื่อหลายปีก่อน ข้าได้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ เพื่อตามหาสมุนไพรวิเศษ มารักษาอาการป่วยหนักของพระมเหสี แต่ระหว่างทางข้าถูกพรานป่าใจร้าย ล้อมจับตัวเอาไว้ หวังฆ่าเอาเกล็ดวิเศษ โชคดีที่เจ้าทอง ซึ่งตอนนั้นยังเป็นทารก ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ จึงรอดพ้นจากเงื้อมมือของพรานป่า ข้าถูกพรานป่าทำร้ายจนปางตาย แต่ด้วยความแค้นทำให้ข้ามีชีวิตรอด และกลับมายังเมืองบาดาลได้สำเร็จ แต่ด้วยพิษบาดแผลทำให้ข้าไม่สามารถกลับร่างเป็นมนุษย์ได้อีก ข้าจึงต้องส่งบริวารพญานาค ปลอมตัวเป็นสุนัขขึ้นไปตามหาเจ้าทองบนโลกมนุษย์ จนกระทั่งได้พบกับเจ้าเด็กกตัญญูที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านพ่อ อย่าเสียใจไปเลย อย่างน้อยเราก็ได้พบกันแล้ว เจ้าทองปลอบใจบิดา เจ้าทอง พ่อขอโทษที่ต้องให้เจ้าลำบากเช่นนี้ เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวด้วยความเสียใจ ไม่เป็นไรหรอกท่านพ่อ ข้ามีความสุขดีที่ได้อยู่กับไอ้หนู เจ้าทองตอบ พลางหันมามองไอ้หนูด้วยสายตาที่ซาบซึ้ง ไอ้หนูได้ยินดังนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจที่เจ้าทองรู้สึกดีที่ได้อยู่กับตน ไอ้หนู เจ้าเป็นเด็กกตัญญู รู้จักตอบแทนบุญคุณ ข้าขอขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ และดูแลเขาเป็นอย่างดีมาโดยตลอด เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวขอบคุณ พร้อมกับหยิบกล่องไม้แกะสลักอย่างประณีตออกมาจากสาบเสื้อ นี่เป็นเครื่องบรรณาการเล็กๆน้อยๆที่ข้านำมามอบให้ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของเจ้า เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าว พลางยื่นกล่องไม้ให้กับไอ้หนู ไอ้หนูรับกล่องไม้นั้นมาด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ เมื่อเปิดกล่องไม้ออกก็ต้องตกตะลึง เพราะภายในกล่องไม้นั้นมีไข่มุกเม็ดใหญ่เท่ากำปั้น เปล่งประกายแวววาว ราวกับดวงดาว บรรจุอยู่เต็มกล่อง นี่มัน ไอ้หนูเอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจ นี่คือไข่มุกมณีนาคา ไข่มุกวิเศษที่สามารถบันดาลสิ่งต่างๆ ตามที่เจ้าปรารถนาได้ จงเก็บรักษาเอาไว้ให้ดี เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวอธิบาย ไอ้หนูได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วไอ้หนูก็ฉุกคิดถึงบางอย่าง ท่านพ่อ ข้าขออะไรบางอย่างได้หรือไม่ ไอ้หนูเอ่ยถาม ได้สิ เจ้าอยากได้อะไร บอกข้ามาได้เลย เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวอนุญาต ข้าไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย ข้าเพียงแต่อยากให้ท่านพ่อช่วยรักษาตาของยายของข้าที่ตาบอดทั้งสองข้างให้หายเป็นปกติ เพื่อที่เขาจะได้เห็นโลกที่สวยงาม และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของข้าไปนานๆ ไอ้หนูกล่าวบอกความปรารถนาของตน พร้อมกับน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ ได้สิ ข้ายินดีช่วยเหลือเจ้า เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวตอบตกลง ด้วยความยินดี พร้อมกับร่ายมนต์คาถา เสกน้ำวิเศษ ใส่ในขวดแก้ว มอบให้กับไอ้หนู เจ้าจงนำน้ำวิเศษนี้ไปหยอดตาของยายของเจ้าเถิด เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชกล่าวบอก ขอบพระคุณท่านพ่อเป็นอย่างสูง ไอ้หนูกล่าวขอบคุณด้วยความดีใจ หลังจากนั้น ไอ้หนู เจ้าทอง และเจ้าพ่อพญาอนันตนาคราช ต่างก็ร่ำลาจากกันด้วยความอาลัย โดยเจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชได้มอบแหวนหยกสลักรูปมังกรให้กับไอ้หนูไว้เป็นเครื่องระลึก และยังเป็นสัญลักษณ์ว่า ถ้าหากไอ้หนูต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด ก็ให้สวมแหวนวงนี้ แล้วอธิษฐานขอ เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชก็จะมาช่วยเหลือในทันที ไอ้หนูเดินทางกลับบ้านด้วยความดีใจ พร้อมกับเจ้าทองสุนัขคู่ใจ ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นเพื่อนรักที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างกาย เมื่อกลับถึงบ้าน ไอ้หนูก็นำน้ำวิเศษที่ได้จากเจ้าพ่อพญาอนันตนาคราช ไปหยอดตาให้กับยายปิ่น ปรากฏว่ายายปิ่นสามารถมองเห็นได้เป็นปกติ สร้างความดีใจให้กับยายปิ่นและไอ้หนูเป็นอย่างมาก ต่อมาไอ้หนูได้นำไข่มุกมณีนาคา ที่เจ้าพ่อพญาอนันตนาคราชมอบให้ ไปขายได้เงินมาจำนวนมาก ไอ้หนูนำเงินจำนวนนั้นไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่กว้างขวาง มั่นคง แข็งแรง และซื้อที่นาเพิ่มขึ้นอีกหลายไร่ เพื่อทำกินสร้างฐานะให้กับครอบครัว ไอ้หนูใช้ชีวิตอยู่กับยายปิ่นและเจ้าทองอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ไอ้หนูเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กกตัญญู แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งยาย และยังทำทุกอย่างเพื่อให้ยายมีความสุข การทำความดีไม่หวังผลตอบแทน ย่อมนำความสุขมาให้ แม้การช่วยเหลือลูกพญานาคของไอ้หนู จะไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ แต่สุดท้ายก็ได้รับสิ่งตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่ามิตรภาพที่ดี และความช่วยเหลือในยามที่ต้องการ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีและขยันทำมาหากิน ย่อมทำให้ชีวิตมีความสุข ไอ้หนูไม่ได้โลภมาก อยากได้ทรัพย์สมบัติของพญานาค แต่กลับขอให้ช่วยรักษาตาของยาย และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็มีความสุขได้นะคะ